สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผมเฟซบุ๊กปาตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม เมื่อนี้ น้องบุตรครับ เห็นคลิปชะลอกัน เจริญเติบโตของชะลา เคาะออกแหน่ ยามันที่บ่พอโอ้ยเนาะ บ่แม่นเอากี่ที่ดอก เคาะดีๆหัน เออ <coughs> ที่ที่ผมได้ให้ เอฟ ซี จังหวัดเลยครับไอ้ประสิทธิ์เพิ่นเบิ่ง หมอวุฒิอยากเรียนนำ ต้นนี้เป็นต้นที่เขตหนักที่สุดนะครับผม เขตหนักที่สุด ในสวนนี้ นะครับต้นนี้ มันมีแค่นี้ครับ เวลามันมันจะมีประมาณสำนี้ หมายถึงว่าที่มันเหลือนะเห็นบ่ครับเชื้อราเต็มหนึ่งครับนี่ ดำเต็มหนึ่ง เห็นบ่ครับ ที่มันเหลือทามานี่การทาหันตุปาดจากเทิงนี้ ตบขึ้น บ่แม่นทาจากใต้อันนี้นี่คือการทาผิด เออ อันนี้ทาสดได้นี่ครับ สดเลยครับเพียวๆ ทานมานี่เห็นบ่ อ่าเป็นยังก็ใส่แป้งที่ฟัน แป้งที่ฟันมันประหยัด กระปุกหนึ่งนี่กระปุกหนึ่งนี่สามารถไปกับเต็มกระปุกนะ รักษาแบบนี้ ได้ประมาณ ห้าร้อยต้น แต่ขันโตใส่แป้งนั่นจะได้ประมาณสักสามสิบสี่สิบต้น
ครับ
เพราะแป้งมันจะดูดกิน เอาทาจากเทิงมาลงล่าง
ครับ
บ่แม่นทาจากล่างขึ้นเทิง ตัวเคยทาสีบ่
ครับ
เห็นทาสีประตูโค้งอยู่นี่ เขาจะทาอย่างไหน
จากทึงลงมา
เออ นี่ทานี่ มันเลยเลยมานี่ประมาณสองข้อมือ มาเบิ่งฮะทางนี้ อย่างเบิ่งนี่ ใส่เบิ่งประมาณสองข้อมือ ขูดออกก่อนนะครับขูดที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งอีพีสองอ่ะ แต่อย่าให้ยางยิ้มเด้อ เอาลองทาเบิ่ง ปิดให้มิดมิด ทางนี้ก็ อันทางนี้ทามา เคาะออก คันบ่ประหยัดมันสิเป็นอีหยังบ่ เปลือง ก็สิจมมันแหละบัดนี้
เออ บ่ประหยัดคือเปลืองทันทีเลย
อืม
แม้แต่แปรงสีฟันเอามาทานี่ก็ประหยัดได้นี่ ขอมาแต่วัด
<laughs>
<laughs> มานำกันหลอน
นอนทา คือเบิ่งดูอะไร คือเอาประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนั้นล่ะ คือเอาตรงๆเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องเฉียง เอาปาดตรงเลยก็ได้ ปาดตรงเลย ถามว่าแบบนี้มีข้อดีในกรีดพร้อมครับ ชะลอไปพร้อมน้ำยางสีออกแต่ตัวนี้อาการหนักมากนะครับ หนักขนาดว่า มีโอกาสที่สีชะลอได้แค่ประมาณเดือนหนึ่งบ่เกินสองเดือน ครับ มันจะตาย ครับผมชะลอตัวนี้
ถ้ามันคนก็คือซ้อมใจแล้วนี่เนาะ
ซ้อมใจแล้ว
ว่า
บ่กินข้าวแล้วอ้าปากสบอแล้ว
ลูกหลานลงมาแล้วนี่
อืม เออไม่ค้นกันเลย <laughs> ลงมาลงมาจากกรุงเทพแล้ว
หาเบิ้งงัวเบิ้งหมูไว้แล้วนี่นะ
เนี่ยเบิ้งนี่เบิ้งเบิ้งนี่ ตานี่
มึงเฝ้าขายเด้อตัวนี้กูสิเอาไว้งานอันผู้นั้นผู้นี้เลยเนาะ
อืม
ไปจองหมูไว้แล้วนะ
นี่ทานี่บ่เต็มแม่นบ่ ทาให้เต็ม นี่นะบางเทื่องนี่ก็บ่ถึกนี่ เออนี่ตรงนี้ทาให้ทั่ว แค่นี้ล่ะ แล้วเฮาสิเอิ้นตัวมาเบิ่งมื้ออื่น ยามเฮากรีดมื้อแลงเฮากรีดแม่นบ่
ครับ
เออตัวจะได้เห็นกับตาตัวเอง ทั้งๆมันเหลือแค่นี้ได้นี่สองข้อมือนี่
ครับ
มีการชะลอนะจังนาทีแล้วนี่สี่นาทีละ เอาทาให้ทั่ว
โอเค
เออเอาโปะมาไว้ลิ้นเดี๋ยวเขาตอกเองมือแรง กรีดสวนนี่นะครับมือแรงแปลงทดลอง ถามว่ามันสิเป็นจังซี่ตลอดบ่เป็นแบบนี้ตลอดบ่ ก็อาการหนักอาการเบาบ่เท่ากันครับ ผมตอบบ่ได้ดอก อุณหภูมิมัน อุณหภูมิมันอิหยังล่ะ
อากาศบ่คงที่
อากาศ อากาศมันเหมาะสมกับการเกิดเจริญเติบโตของเชื้อรา
บ่คงที่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ซุ่ม
เปลืองยา
ทำให้สุ่มและเกิดหมอกควัน
นี่ ทาเรียบร้อยไป เมื่อ หมอวุน้องวุฒิสีนั่น เรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยมีดเอาเมื่อพร้อม อืม ยาเมื่อพร้อม ถามว่ามันสิเป็นจังไดแบบนี้ ก็ เป็นการสอนน้องวุฒินะครับ มันจำเป็นที่จะต้องสอนเคสที่หนักที่สุด เพราะว่าการสอนเคสเบาไปพ่อเคสหนักแล้วก็สิส่ายหัวได้บัดนี้ เห็นบ่เป็นซั่นได้บัดนี้ แม่นบ่วุฒิ
ครับ
เอาแบบว่า สมใจแล้วนะเอาไป
งาน
ไป กลับบ้านครับผม ห้านาทีละ ผมก็สิกลับไปหาอยู่หากินพุ่นละ เอากับข้าวมาให้เป็นข้าวเจ้าฟ้าวกินแล้วไปนี่กินรถเลย
ครับ
หิวแล้วบ่
บ่ทันหิวปานใด
บ่หิวก็ต้องกินเดี๋ยวข้าวเจ้ามันสิบูด โอเคครับผม
กินได้แล้ว
ขอบคุณครับ